สวัสดีค่ะทุกคนจากเพจเหรียญโปรยทาน by save นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ save ก็จะมาสอนทำนะคะเหรียญโปรยทานกระเป๋าคุณหนูนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะหวานมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะใครที่ชื่นชอบและอยากดูวิธีทำนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะกดใจนะคะแล้วฝาก repost ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะอุปกรณ์การทำของเรานะคะก็จะมีลูกปัดนะคะลูกปัดมะยมมุกแบบนี้นะคะ1แพ็คก็จะประมาณ200ชิ้นนะคะแบบนี้นะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นโบการ์ตูนนะคะ1แพ็คจะมี50ชิ้นนะคะแล้วก็ริบบิ้นนะคะริบบิ้นอันนี้เราจะปล่อยเป็นเซตนะคะ1เซตจะได้ทั้งหมด6สีเลยนะคะม้วนใหญ่เนื้อหนาพับง่ายนะคะความยาว300หลานะคะได้ไป6สีเลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นลวดกำมะหยี่ค่ะของทางร้านจะเป็นลวดกำมะหยี่เส้นเล็กแบบนี้นะคะสำหรับร้อยลูกปัดนะคะ1มัดก็จะมี100เส้นนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะอยากได้ริบบิ้นแล้วก็อุปกรณ์นะคะสามารถจิ้มที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ วันนี้ริบบิ้นที่ save เลือกใช้นะคะก็จะเป็นเซตนี้เลยนะคะ1เซต6สีนะคะจะเป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะเนื้อหนาแล้วก็พับง่ายมากๆเลยสีที่เลือกมาทำวันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะตัดความยาวนะคะอยู่ที่19นิ้วแล้วก็พับครึ่งนะคะตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านเนาะพอตัดครึ่งแล้วนะคะพับครึ่งแล้วก็จะมีรอยตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะ ทับแบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับมานะคะ อ้อมไปด้านหลัง นะคะแบบนี้นะอ้อมไปด้านหลังทับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะทั้งหมด3เส้นเลยนะคะทำแบบนี้ทั้งหมด3เส้นเลย ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ทับเลยนะคะทำทั้งหมด3เส้นเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเรานำมาประกบกันนะคะวิธีพับเหมือนปลาทองเลยนะคะ นี้นะคะแล้วก็นำเส้นที่3มาทับนะคะขัดสลับไปที่ด้านหลังนะคะ3เส้นก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนำเทปมาล็อกนะคะ แบบนี้นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบริบบิ้นเนื้อทรายนะคะตะกร้าหน้าช่องเราจะมีริบบิ้นกากเพชรด้วยนะคะเราจะเริ่มจากเส้นที่2นะคะฝั่งขวามือนะทับมาด้านหน้าแบบนี้นะ เส้นที่2นะคะฝั่งซ้ายมือนะคะอ้อมไปด้านหลัง แล้วก็ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ ฝั่งขวานะคะ อ้อมไปด้านหลัง ขัดขึ้นมาด้านหน้า นะคะ ฝั่งนี้นะคะ มาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้แล้วนะคะ ให้เราเอานิ้วโป้งประคองไว้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มเหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยเริ่มจากเส้นที่2นะคะ ทับมาด้านหน้านะคะ เส้นที่2ฝั่งนี้นะคะ ขัดสลับไปด้านหลัง ทับขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ อ้อมไปด้านหลัง ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้านะคะ มาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ แล้วเอาประคองไว้นะคะ แล้วก็ทำการดึงทีละเส้นนะคะ ในการดึงนี้เราจะดึงไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆ ลายนี้ทำง่ายแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำเหมือนเดิมไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทับมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้านะคะ มาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งประคองไว้เหมือนเดิมค่ะ ดึงให้กระชับทั้ง6เส้นไม่แน่นและไม่หลวมจนเกินไปนะคะ ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ต้องใส่เหรียญไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10หรือว่าแบงค์นะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้นิ้วโป้งนี้จับไว้นะ เราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ปึ๊บ เส้นที่1นะคะ เส้นที่2สอดตรงตัวเลยนะคะ เส้นที่3นะคะ เราจะจับเฉียงมาด้านข้าง แบบนี้ค่ะปึ๊บก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราจะหันฝั่งที่เหลือนะคะ เข้าหาตัวเองนะ โดยเริ่มจากเส้นที่1นะคะ สอดตรงตัวเลยนะคะ ออกช่องที่1ปึ๊บ เส้นที่2นะคะ สอด เข้าช่องปึ๊บ และเส้นสุดท้ายเราจะพาดมาทางนี้นะคะ ปึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดึงล็อกริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ น้องจะได้ไม่เบี้ยวเนาะ เวลาตั้งชิ้นงานจะได้ตั้งตรงสวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับมานะคะ ทำการสอดเก็บ ริบบิ้นนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะ สอดเก็บไปเลย เส้นนี้สอด2รอบไปเลยก็ได้จะได้ตัดง่ายๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นไปเลยปึ๊บสอดตรงตัวเลยนะคะ เส้นใครเส้นมันเลยนะ สอดตรงตัวเลยนะคะ ปึ๊บอันนี้สอดอีกที เขาจะได้ไปอยู่แนวเดียวกัน เดี๋ยวตอนเราตัดริบบิ้นนะคะ จะได้ตัดง่ายๆนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราตัดริบบิ้นส่วนเกินออกเลยเห็นไหมมันจะอยู่ฝั่งละ3เส้นค่ะ ถ้าสอดแบบที่เซฟบอกนะคะ เวลาตัดมันก็จะตัดง่ายค่ะ เพราะน้องจะอยู่ไปในแนวเดียวกันนะคะ แล้วเราจะใช้ฝั่งที่เราสอดเก็บสุดท้ายนี้นะคะ เป็นฝั่งก้นหงายลงมาแบบนี้เพื่อน้ำหนักน้องเนาะ จะได้ตั้งได้สวยงามนะคะ จะได้ตั้งได้สวยงาม เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ริบบิ้นสักครู่นะคะ ต่อไปนะคะมาถึงขั้นตอนการตกแต่งนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ จะใช้นะคะลวดกำมะหยี่เนาะแบบนี้นะแล้วก็ใช้มะยมมุกตัวนี้เป็นขนาด6มิลนะคะใครอยากได้ริบบิ้นและอุปกรณ์นะคะจิ้มตะกร้าหน้าช่องได้เลยเนาะแล้วก็เอาลูกปัดนะคะมาร้อยใส่ลวดกำมะหยี่นะคะจำนวน6เม็ดนะจำนวน6เม็ดนะคะเราจะใช้2ลูกในก่อนนะคะแล้วก็2ลูกนี้นะคะเราจะทำการโค้งเล็กน้อยค่ะให้เป็นลักษณะตัว C แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทำการแต้มกาวค่ะ นิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้านะคะมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้เนาะใช้นิ้วกดนิดนึงนะคะ แล้วก็ติดน้องเข้าไปนะคะแยงลวดเข้าไป ในตรงนี้นะคะติดลวดเข้าไปในตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะดันลูกปัดนะคะให้กระชับนะ แล้วก็ แต้มกาวที่ปลายอีกหนึ่งด้านนะคะอีกหนึ่งด้านนะคะมันจะอยู่ด้านหลังนะอีกหนึ่งด้านมันจะอยู่ด้านหลัง สอดเข้าไปเลยค่ะระหว่างที่กาวยังไม่แห้งนะคะน้องจะสอดง่ายนะคะแต่ถ้ากาวแห้งแล้วน้องจะสอดยากแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นหูกระเป๋านะคะน่ารักน่ารักง่ายๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการใส่โบนะคะตัวโบการ์ตูนนะคะ1แพ็คจะมี50ชิ้นนะคะเพื่อนๆสามารถเล่น สีโบได้ตามใจชอบเลยนะคะ mix and match เอาได้ตามใจชอบเลยอันนี้เซฟก็ติดสีชมพูไปแล้วก็จะลองติดสีแดงบ้างนะคะติดง่ายเลยโบการ์ตูนตัวนี้นะคะน่ารักมากๆเลยก็ติดเข้าไป mark จุดตรงกลางตรงนี้ แค่นี้เลยค่ะนี่เห็นไหม สามารถ mix สีเอาได้ตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าคุณหนูเหรียญโปรยทานนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานนะคะก็ฝาก repost นะคะฝากกดใจนะคะเป็นฝากคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ save ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะพี่ๆหวานมากๆเลยค่ะส่วนใครที่อยากได้ริบบิ้นและอุปกรณ์นะคะตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย